อดซี้น ทอดเนื้อแดดเดียว แล้วก็สิเฮ็ดแจ่ว มื้ออาหารของดาวมื้อนี้เนาะ มีทอดเนื้อแดดเดียว มีแจ่ว แล้วก็มีอ่อมซี้น อ่อมเนื้องัว อ่อมเนื้องัวใส่มะเขือแซ่บๆ ยายน้องสวัสดีจ้ายายน้อง โอ้วันนี้ยายน้องตื่นแต่ดึกเนาะตื่นแต่เช้า ขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามา Thank you Daniel. Thank you for visiting. วันนี้ยายน้องตื่นแต่เช้าเลย มาทันดาวขึ้นไลน์เนาะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามา เสียง <coughs> เสียงก็สิบ่ออก <laughs> เสียงเจ้าบ้านอ่างก็สิบ่ออก โอ้ยายน้องขึ้นไลฟ์ตีสี่เนาะ ขึ้นขึ้นไลฟ์แต่เช้าเนาะยายน้องทำกับข้าวไหมปอ นึ่งข้าวแต่เช้าเนาะ ตอนนี้ดาวก็เตรียมทำกับข้าวไปทำงานแล้วยายน้องเพราะว่าทางนี้จะเป็นตอนบ่าย ทางนี้ก็เป็นตอนบ่ายแล้วเนาะ ทางนี้บ่ายสองโมงแล้ว บ่ายสามโมงดาวก็ออกไปทำงานบ่ายสามโมงครึ่ง ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามานะคะ วันนี้หนูน้อยเขากินแตง แมนจ้าแมนยายน้องดาวก็คือกันแหละ <laughs> ก็บ่ฮู้สิทำอีหยังให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ เพราะว่าเราทำทุกวันนะเราไล่ทุกวันแล้วเราก็บ่ฮู้เนาะ คือดาวคือกัน ไล่ทุกวันทำกับข้าวทุกวันเราก็บ่มีเมนูหั้นนะสิเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่ง <laughs> ไปเรื่อยๆเนาะ ทำไปเรื่อยๆ มีหยังก็เอาอันนั้นแหละให้เพื่อนๆเบิ่ง หนูน้อยเขาจะมากินเปลือกแตงเนาะ แกนแตงเขาจะบ่ค่อยกิน เขามักกินอันที่มันกรอบๆนะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาเด้อ Thank you everyone for visiting.